นะโอ้ย โอเคกระโดดกระโดดครับ โอเค ลุยต่อ let's go นะครับโอ้คุณผู้หญิงเขาจะผ่านไหมเนี่ยคุณผู้หญิง เรียบร้อย
Enjoy ครับ
มาด่านต่อไปนี้เป็นด่านแผ่นเหล็กครับอ๋อแต่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรหล่นลงมานะน่าจะเป็นน้ำหรือเปล่านะน้ำล่อนมาเป็นแผ่นๆเลยว่ะอุ้ยเราต้องระวังให้ดีนะมัน หล่นตอนไหนไม่รู้นะเนี่ยตอนนี้โอเคครับด่านต่อไปครับผมเราต้องลอยตรงแผ่นน้ำแข็งเหรอเนี่ยแผ่นน้ำแข็งนะมันคือแผ่นน้ำแข็งแน่ๆครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจอ๋อไม่ใช่แผ่นน้ำแข็งแต่เป็นแผ่นจานเหรอเป็นเศษจานโหแล้วข้างหน้านี้มันเป็นแผ่นอะไรเนี่ยแผ่นพัดลมเหรออ๋อแล้วข้างบนนี้เป็นแสงเลเซอร์นะเราโอ้โหเราต้องลอยลมไปแล้วก็ระวังเลเซอร์ให้ดีด้วยครับโอเคไปลอยเลยยาฮู ไปครับไปครับหลบหลบหน่อยหลบหน่อยดิจิตอลครับดิจิตอล โอเคสวยครับสวยครับ เออ โอ้ยพี่ติด